ก่อนอื่นเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยขอขอบคุณหลายๆท่านที่ช่วยคอมเมนต์แนะนำให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เอ่อเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะเกี่ยวกับการเดินระบบไฟในบ้านต่างๆนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยที่ผมบอกไปว่าตอนแรกผมใช้ขนาดท่อสามหุ่นนะครับ ซึ่งมันมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ มันเดินสายไฟได้เต็มที่เนี่ยจริงๆนะที่ผมลองดูอะ ประมาณห้าเส้นนะครับ แต่มันก็จะดึงสายได้ยากมากๆนะครับ ดังนั้นใครจะทำก็แนะนำว่าให้ใช้สักประมาณสี่หุ่นขึ้นไปนะครับ หรือใหญ่กว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนะ จากที่หลายท่านแนะนำมาว่ามันควรมีพื้นที่ว่างในท่อนะครับ หลังจากเดินสายเข้าไปในท่อแล้วเนี่ยคืออย่างน้อยสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อนะเพื่อให้มันมีเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้ผมก็เลยเริ่มนะครับมาทำการปรับเปลี่ยนระบบการเดินสายไฟใหม่ด้วยนะครับ คือจะแยกวงจรระหว่างแอร์นะครับ แยกออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นเดียวเลยเพื่อไม่ให้สายไฟเนี่ยมันเกินสามเส้นในท่อที่ผมใช้เป็นขนาดสามหุ่นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมาทำในวันนี้ จากนั้นผมก็เริ่มมาเดินอีกห้องนึงนะครับ เป็นห้องข้างๆกันนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ยังไม่ได้กระทบกับช่างที่เขาทำหลังคาอยู่นะครับ ในการรื้อหลังคาต่างๆนะครับ ห้องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็มา พิจารณาเดินระบบไฟใหม่โดยการแยกนะครับ ในส่วนของวงจรหรือว่าระบบใหม่เลยนะครับ คือในส่วนของตัวปลั๊กไฟเนี่ยเราก็จะเดินเส้นเดียวนะครับ ให้มีสายไฟแค่สามเส้นในท่อขนาดสามหุ่นเท่านั้นนะ เพื่อให้มันมีช่องว่างในการระบายอากาศต่างๆนะครับ ส่วนที่เป็นแอร์เนี่ยผมก็จะแยกวงจรมาอีกสายหนึ่งเลยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรเลยนะ เพื่อให้สายที่มานะครับ มันจะมีสายลายสายนิวตรอนแล้วก็สายกาวนะครับสามเส้นเนี่ยมาเท่านั้น และดังนั้นในท่อขนาดสามหุ่นมันก็จะเหลือพื้นที่ที่ว่างพอจะให้นะครับตัวสายไฟต่างๆเนี่ยลอยเข้าไปได้ง่าย อีกอย่างเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตามมาตรฐานต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลตอนแรกเลยนะครับที่ผมเลือกเป็นสามหุ่นมาใช้งาน เพราะว่าผมมาไปเจอก้ามปูนะครับสำหรับการยึดท่อนะครับอันเก่า ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะประมาณสักยี่สิบกว่าตัวรวมถึง connector ต่างๆนะครับด้วยประมาณอีกสิบกว่าตัว ผมก็เลยเสียดายนะครับแล้วก็เลยคิดว่าใช้เป็นสามหุ่น มันก็จะทำให้ใช้พวกอุปกรณ์พวกนั้นน่ะได้ด้วยนะครับเลยก็เลยตัดสินใจใช้เป็นสามหุ่นนะซึ่งจริงๆนะที่ผมเดินมาเคยเดินมาสองหลังที่บ้านผมเองเนี่ยผมก็ใช้ประมาณสี่หุ่นหรือหกหุ่นเลยนะครับดังนั้นท่านใดจะทำเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นท่อขนาดสี่หุ่นหรือหกหุ่นเลยนะครับจะทำให้เราสามารถเดินสายไฟในท่อได้ง่ายและอีกอย่างตัวสายไฟที่อยู่ในท่อก็จะระบายความร้อนต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากแนะนำดังนั้นวันนี้ผมก็เลยแก้ไขโดยการแยกระบบนะครับระหว่างตัวนะครับระบบไฟที่เป็นปลั๊กไฟต่างๆเนี่ยก็จะมีระบบเดียวเดินมาเลยนะครับเต็มที่ก็จะมีสามเส้นเดินมาส่วนแอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีสายลายสายกาวสายนิวตรอนเท่านั้นส่วนระบบไหนนะครับที่มันเดินมากกว่าสามเส้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปรับให้เป็นท่อขนาดสี่หุ่นหรือหกหุ่นอีกทีนึงนะครับในส่วนของระบบที่มันมากกว่าสามเส้นจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแก้ไขในช่วงเช้านะครับแล้วก็จะใช้ การทำแบบนี้ในห้องถัดๆไปของชั้นบนด้วยนะครับในการเดินไฟ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะส่วนบนเท่านั้นของการเดินไฟนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในเรื่องของการเดินไฟครับ ซึ่งในวันนี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยทางทีมช่างที่มารื้อหลังคาเมื่อวานนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยเราจะรื้อไปทีละช่วง แล้วก็ติดตั้งหลังคาไปทีละช่วงเลยนะครับ ช่วงบ่ายผมก็เลยมาคุยกับช่าง เกี่ยวกับวิธีการติดตั้งหลังคาต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ รวมถึง ที่ผมต้องหาอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องมาใช้ร่วมกันกับการติดตั้งด้วยนะ อย่างการติดตั้งหลังคาเนี่ยจริงๆเราไม่ได้สามารถติดตั้งหลังคา ไปเลยได้นะ เราต้องดูในเรื่องของการติดตั้งเชิงชายก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งเชิงชายที่หลังเนี่ยมันจะติดตั้งได้ยากนะครับ อันนี้เราผมก็เลยต้องมาคุยกับช่างเรื่องของการติดที่กันนกต่างๆเนี่ยจะติดก่อนติดหลังอย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ วัสดุไหนที่ไม่มีนะครับ เราก็ต้องไปหาให้ทีมช่าง เพราะว่าอันนี้เราเหมาแค่ค่าแรงนะครับ ไม่ได้รวมค่าของนะ อันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้างานที่เราต้องเสียเวลาในการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ไปหาอุปกรณ์เพื่อให้ช่างเนี่ยเขาสามารถทำงานได้ต่อนะ โดยที่ไม่ต้องมารอเรานะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยขอทีมช่างนะครับ ที่มาทำหลังคาเนี่ยขอขึ้นไปทำหน้างานด้วยนะ ที่ผมบอกไปว่าผมเหมาค่าแรงเขาแล้วนะ แล้วทำไมผมต้องขึ้นไปนะ ผมอะ ผมอยากจะรู้นะครับว่าการติดตั้งหลังคาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันติดตั้งอย่างไรนะ ผมก็เลยขอเขาขึ้นไปเนี่ยไปเป็นลูกมือนะครับ แล้วก็ช่วยเขาบ้างบางส่วนนะครับ ที่สามารถช่วยงานได้นั่นเองนะครับผม ก็ในส่วนของคลิปการทำหลังคาเนี่ยจริงๆเนี่ยผมอยากจะทำคลิปแยกแบบละเอียดอีกทีนึงเลยนะเพื่อสำหรับท่านใดอาจจะมีหลังคาเก่าหรือว่าอยากติดตั้งหลังคาใหม่เนี่ย เพื่อจะดูเป็นแนวทางได้ ผมจะเริ่มตั้งแต่การเลือกวัสดุนะครับ แนะนำการคำนวณนะครับจำนวนของหลังคา จำนวนของเชิงชายนะครับครอบข้างสันจั่วอะไรเงี้ยเรามีหลักการหรือวิธีการคำนวณอย่างไรสำหรับใครที่จะเลือกวัสดุด้วยตัวเองแล้วก็จ้างแค่ค่าแรงนะครับ ผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งรวมถึงคลิปการติดตั้งหลังคาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่อยากจะดูนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยผมก็พามาดูเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นแล้วกันนะครับผมซึ่งในวันนี้ช่างเขาก็เริ่มติดตั้งนะครับแค่โซนหนึ่งที่เขารื้อออกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อันนี้ก็เป็นตามที่ผมพูดคุยแล้วก็ตกลงกับเขาไว้แล้วนะ ว่าเราจะรื้อทีละส่วนนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบสภาพของเหล็กนะครับ ว่ามันยังดีอยู่ไหมนะ ซึ่งดูภาพรวมเนี่ยคือยังดีอยู่ทั้งหมดนะครับ เราก็จะไล่ทาสีกันสนิมใหม่ จากนั้นเราก็จะติดตั้งตัวหลังคาเข้าไปใหม่นะครับ ลักษณะที่จะทำสำหรับหลังคาชั้นบน หรือว่าด้านบนเนี่ยก็จะทำประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมในวันนี้นะครับในวันที่เก้าเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีสำหรับตัวผมเองก็มีการเดินในส่วนของระบบไฟในห้องนะครับ ห้องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับช่างที่ทำหลังคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวช่างเองก็เริ่มติดตั้งหลังคาแล้วนะครับ เราก็จะได้ผลงานหรือว่าได้งานวันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันถัดๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ